สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว โอเคนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับสิ้นเดือนนะ <laughs> ก่อนจะบอกว่าอยู่กับรถอะไรต้องบอกว่าวันสุดท้ายของเดือนนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นวันดีๆนะครับผมปังๆนะครับจบเงินสดเพิ่มไปอีก2คันนะครับผม พามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบนะครับผมมีรถเก่าไม่ได้ใช้หรือว่าอยากเปลี่ยนรถใหม่นะครับทาง iCar ยินดีรับ turn รถด้วยนะครับผมบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผม เพราะว่ารถของเราช่วงนี้เป็นรถใหม่ๆเข้ามาเยอะมากนะครับผมหรือว่ารถใหม่เกือบ 100% เลยนะครับผมแต่ว่าเราก็ยินดีที่จะรับ turn รถเก่าของลูกค้านะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็มีจบสดไป2คันเลยนะครับพร้อมนำรถมา turn ด้วยนะครับผม คันนี้ก็อีกหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใหม่ใหม่มากๆและได้ชุดแต่งรอบคันจากโรงงานด้วยนะครับผม สำหรับ Mitsubishi Attrage นะครับผมปี 2021 นะครับผมตัวนี้เป็นสีขาวมุกจากโรงงานนะครับผม เอี่ยมเลยนะครับผม ท่านใดที่เข้ามานะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นและก็เป็นกำลังใจให้เพจ iCar ของเรานะครับผม สวัสดีทั้ง5คนดูนะครับผม เลขไมล์เพียง10,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยนะครับผม ชุดแต่งนะครับผมแล้วก็หน้าโฉมนี้คือโฉมปัจจุบันนะครับผมต้องย้ำกันหน่อย โอเคนะครับมาเดี๋ยวมาดูภายในกัน เลขไมล์เพียง 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แอททราจโฉมนี้นะครับจะได้กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ จะได้หน้าจอจากโรงงานนะครับผม เป็นหน้าจอของ Mitsubishi Motor เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นหน้าจอจากโรงงานนะครับแล้วก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วนะครับ ขออนุญาตเข้าเกียร์ถอย ตัวนี้เดี๋ยวเราจะต่อกล้องถอยให้ด้วยแต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ต่อกล้องมานะครับ เป็นหน้าจอเป็น Android จากโรงงานนะครับปรับเครื่องเล่นแล้วก็พ่วงกับมัลติให้นะครับถุงลมนิรภัย2ลูกนะครับ Airbag ABS นะครับผม เกียร์ AUTO นะครับผมแล้วก็มีตัวทดเกียร์ด้วยนะครับ ตัวทดเกียร์หรือว่า Tiptronic นั่นเองนะครับเอาไว้ขึ้นทางชันหรือว่าเอาไว้เปลี่ยนเกียร์เวลาเร่งแซงนะครับผม เมื่อกี้โดนเท้าใครแน่ๆนี่นะครับเบาะใหม่ๆเลย เอี่ยมมาก ตัวนี้มีตัว traction control ให้ด้วยนะครับเป็นรถ Eco Car แต่มี traction control ให้แล้วก็ ตัวกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็มีตัว Auto Stop ให้ด้วยนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามเพจของ iCar นะครับ วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะครับผม พรุ่งนี้หวยออกเปล่าก็ อ๋อใช่นะ พรุ่งนี้ก็ขอให้ปังๆนะครับผม นี่นะครับผมตัว traction control นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับผม ตัวส่วนตัวมือเปิดนะครับของเขาจะเป็นลายคาร์บอนให้จากโรงงานเลยนะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็แผงข้างก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับผม เลขไมล์ 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้นได้รถสภาพเหมือนป้ายแดงเลย อันนี้ก็น้องๆรถป้ายแดงเลยนะครับผม ยางไม่ต้องพูดถึงไมล์หมื่นเดียวยางใหม่กิ๊บ เป็นล้อขอบ14นะครับ อันนี้ไม่ได้แถมนะไฟฉายตัวเนี้ย <laughs> ทีมงานน่าจะเช็ดแล้วก็ไฟฉายส่องดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมน็อตไม่มีขยับนะครับเส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับ รอยแต้มสีอยู่ครบนะครับสติกเกอร์มก.อยู่นะครับ เดิมทุกจุดนะครับอาร์คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับผม ไม่มีรอยซ่อมใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับรถคันนี้เยี่ยมๆแบบนี้นะครับ 369,000 บาทนะครับจบได้เลยนะครับผมพร้อมผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,100 บาทเท่านั้นนะครับ จัดสูงสุดได้ถึง7ปี84งวดนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู ตัว ส่วนด้านท้ายเขากว้างพอสมควรนะครับของ Attrage ใส่กระเป๋าใบใหญ่ได้เลยนะครับตัวนี้เขามีตัวแผ่นรองให้แล้วนะครับเป็นของมิซูตรงรุ่นเลย ใส่กระเป๋าได้สบายเลยนะครับ เป็น ECOCAR ที่ใช้งานง่ายนะครับกว้างขวาง นี่นะครับพร้อมปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ครบหมด เครื่องมือครบ น็อตไม่มีขยับนะครับน็อตเดิมหมดนะครับ ไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับเส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับ รอยอาร์คสวยกิ๊บเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับ ลูกค้าที่เล็งหารถเล็กนะครับผ่อนสบายแล้วก็ได้เหมือนสภาพเหมือนมือหนึ่ง ถือว่าคุ้มแบบสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแผ่นส่วนคอนโซล เอี่ยมมากๆ ตัวนี้เป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับเกียร์ของเขาค่อนข้างนิ่มนะครับ ก่อนออกรถเราแถมเช็คระยะให้หมดเลยนะครับผม ด้านหลังไม่ได้แคบแบบที่คิดนะครับผม อันนี้ส่วนตัวผมสูง180นะครับ ด้านเข่ายังเหลือๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม ฝากไว้นะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถแคปหน้าจอแล้วก็เข้า inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับเราจะมีน้องแอดมินคอยตอบอยู่นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สิ้นเดือนนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม เงินทองไหลมาเทมานะครับผมส่วนต้นเดือนก็ขอให้ถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม สนใจเข้ามาเที่ยวดูรถตัวจริงได้ที่ iCar นะครับผม